สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิป Pick a Card นะคะ ทำในหัวข้อวาเลนไทน์ของฉันนั้นเป็นเช่นไรนะ แอนทำขึ้นมาเพื่อให้คนโสดของแอนเนี่ยได้ลองเล่นกันดูในช่วงเทศกาลวันวาเลนไทน์ที่กำลังจะมาถึงนี้นะคะ และอย่างที่บอกนะ คลิปอะไรแบบนี้เนี่ยนะคะ มันค่อนข้างจะเป็นอะไรที่ทั่วไปมากๆนะ เป็น general เป็นพลังงานรวมนะคะ ไม่ใช่คลิปที่จัดทำขึ้นมาเพื่อใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยเหตุการณ์ที่ถ้าคุณเข้ามาดูแล้วรู้สึกว่าตรงกับคุณมาก ตรงกับคุณน้อย หรือไม่ตรงกับคุณเลยสักอย่างนี่เกิดขึ้นได้นะคะ เพราะอย่างที่บอกนะ มันไม่ใช่คลิปเฉพาะเพื่อใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าดูแล้วมันไม่ใช่ ไม่เป็นไรอย่าเครียดนะคะ อย่าเอาไปคิด อย่าเอาไปพยายามให้มันเป็นเรา หรือว่าไปอินนะคะ ไม่ใช่ไม่ต้องอินนะ ก็ปล่อยมันไว้ตรงนี้ อย่าเครียดกับมันนะคะ มาเล่นกันสนุกสนุกเท่านั้นพอเนาะ โอเค อย่างที่เห็นนะคะ แอนแบ่งไพ่ออกเป็นสี่กองนะ กองแรก The World นะคะ กองที่สอง The Sun กองที่สาม The Moon และกองที่สี่ The Star การเลือกนะคะ ไม่มีตรรกะอะไรเลยค่ะ คุณสบตากับไพ่กองไหนแล้วไพ่กองนั้นดึงดูดใจคุณมากที่สุดให้คุณเลือกเขาค่ะ โอเค เลือกกันได้แล้วนะ งั้นแอนขออนุญาตนะคะ เริ่มจากกอง The World ก่อนเลยเนาะ ขอเก็บไพ่นิดนึงนะคะ ใครที่เลือก The World ไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณได้ไพ่อะไรกันบ้างนะ ใบแรกเลยนะ ว้าว The Sun นะคะ ใบแรกนะ ตามมาด้วยอัศวินถือเหรียญค่ะ สามไม้นะ สี่เหรียญค่ะ และเจ็ดถ้วย โอเค The Sun นะคะ ความรู้สึกที่แอนได้รับจาก The Sun ที่อยู่ในไพ่กองนี้นะ เป็น The Sun ที่ ฉายแสงแห่งความสุขค่ะ นะ ยินดีกับชาว The World ที่เลือกกองนี้ด้วยนะคะ คือเป็น The Sun ที่อยู่ในตำแหน่งที่นำพาความสุขความสมหวังมาให้อ่ะนะ ในช่วงวาเลนไทน์นี้ สำหรับชาว The World บางท่านนะคะ หากคุณกำลังรอข่าวสารเกี่ยวกับธุรกิจการเงินนะ ได้ข่าวดีแน่นอนนะคะ หรือชาว The World บางท่านกำลังรอข่าวสารเกี่ยวกับสมัครงานใหม่ เปลี่ยนงานโยกย้ายงานปรับเปลี่ยนตำแหน่งนะคะ ได้ได้ผลเป็นที่น่าพอใจนะคะ หรือว่า ถ้าชาว The World ท่านใดนะคะ ที่รอคอย message จากคนรัก รอคอยข้อความจากคนรักที่อยู่ห่างไกล ต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัดนะคะ เขาจะมีข้อความอะไรที่ทำให้คุณชื่นใจนะคะ ในช่วงเทศกาลวันวาเลนไทน์นี้นะ ไม่ต้องห่วงนะคะ หรือว่า ชาว The World ท่านใดที่เมื่อก่อนได้แต่แอบเก็บความรู้สึกเอาไว้ในใจนะคะ แอบรักแอบชอบ มีความเป็นไปได้นะคะว่าสถานการณ์จะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะ ไม่แน่นะคะ คนที่คุณแอบชอบจริงๆแล้วเขาอาจจะแอบชอบคุณเหมือนกันนะ อาจจะมีเหตุการณ์ให้ได้มาพูดคุยกัน หรือว่าได้มาเปิดเผยความในใจให้กันและกันนะคะ อาจจะได้ไปออกเดทกันในช่วงวันวาเลนไทน์นี้ก็เป็นได้นะ หรือว่าแม้แต่ชาว The World ท่านใดที่ไปตกอยู่ในความสัมพันธ์ที่ เป็นรักซ้อน เป็นตัวเลือกนะคะ มีแนวโน้มนะคะว่าเขาจะเลือกคุณหรือเขาจะกลับมาให้ความสำคัญกับคุณมากขึ้นนะในช่วงเทศกาลวันวาเลนไทน์นี้นะคะ เอ่อ เพราะว่า The Sun เนี่ยฉายแสงไปถึงตัวของคุณแล้วนะในตอนนี้นะคะ ความรู้สึกคือมีความสุขนะคะกับกองนี้นะชาว The World นะคะ ยินดีด้วยนะคะ ขอให้ชาว The World หลายๆท่านหรือแทบทุกท่านเลยที่เลือกนะคะ ขอให้คุณมีความสุขนะคะ ในช่วงเทศกาลวันวาเลนไทน์นี้นะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกอง The Sun บ้างนะ นี่ The Star ค่ะ แปดถ้วยค่ะ Justice ค่ะ แปดไม้ค่ะ และเก้าถ้วย โอเค อ่า ในช่วงเทศกาลวันวาเลนไทน์นี้นะคะ ชาว The Sun นะ เมื่อก่อนเนี่ย ใครคนหนึ่งเดินจากชีวิตของคุณไปแล้วทำให้ท้องฟ้าของคุณมันมืดลง นะ ตอนนี้แสงดาวของคุณจะกลับมาแล้วนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้หมายความว่าเป็นคนเก่าเดินกลับเข้ามา แต่คือตัวของคุณเองนะ ตัวของคุณเองที่พาตัวเองออกจากความมืด นะคะ ออกมาจาก ความรู้สึกเสียดาย ความรู้สึกโศกเศร้าเสียใจนะคะ หรือความรู้สึกที่ยังยึดติดอยู่กับคนนั้นที่เขาหันหลังให้คุณไป และพาแสงสว่างหรือทำให้ท้องฟ้าของคุณมันมืดไปเลยนะคะ ทำให้คุณเนี่ย รู้สึกว่าทำไมชีวิตคุณต้องมาเจออะไรแบบนี้นะคะ ทั้งๆที่คุณอาจจะเป็นคนพยายามแล้วในความสัมพันธ์นี้ ทำเพื่อเขาแล้ว ทำดีที่สุดแล้วในความสัมพันธ์นี้ แต่ทำไมฉันต้องมาเจออะไรแบบนี้นะคะ ชาว The Sun บางท่านอาจตั้งคำถามนี้กับตัวเอง ไม่ต้องห่วงนะคะ ความยุติธรรมยังมีอยู่ และคนที่ให้ความยุติธรรมกับคุณไม่ใช่ใครนะคะ เป็นตัวของคุณเอง นะ ในช่วงวันวาเลนไทน์ที่จะถึงนี้นะคะ ในช่วงนี้เนี่ย ชาว The Sun นะคะ สิ่งที่คุณไม่คิดว่าคุณจะสามารถทำได้นะ คุณจะทำได้ เช่น คุณไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าคุณจะกล้าตัดสินใจลืมคนคนนี้ นี่คือโอกาสที่อยู่ดีๆ คุณก็จะลุกขึ้นมา แล้วก็รู้สึกว่าพอแล้ว นะคะ พอแล้วกับความรู้สึกตรงนี้ที่เรายังติดอยู่ พอแล้วกับความคิดถึงที่รู้ดีว่ามันไปไม่เคยถึงเขา พอแล้วกับการรอคอยที่รู้ดีว่ายังไงซะเขาคนนี้ไม่มีวันเดินกลับมาหาเรานะคะ เป็นความรู้สึกที่คุณไม่คิดว่าคุณจะทำได้อะแต่มันจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วจนคุณเองจะแปลกใจเลยนะคะว่าอยู่ดีๆคุณลุกขึ้นมานะคะ แล้วตัดเขานะคะ หรือว่าเริ่มต้นที่จะกล้าลืมเขานะคะ โดยที่คุณไม่คิดเลยว่าคุณจะกล้าทำนะ คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณรักเขามาก ชีวิตนี้คุณจะลืมเขาไม่ได้ คุณจะไม่มีทางเริ่มต้นใหม่กับใครได้นะคะ เนี่ยคุณทำได้ นะ คุณจะเข้มแข็งพอที่คุณจะทำได้ คุณเข้มแข็งพอที่คุณจะให้ความยุติธรรมกับชีวิตของคุณได้ ตัดสิ่งที่ควรตัด นะคะ แล้วก็กลับมารักตัวเองนะคะ กลับมารักตัวเอง กลับมาให้ความหวังกับตัวเอง กลับมาทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ดูสิคุณมีตั้งเก้าถ้วยแล้ว ถึงจะไม่มีถ้วยที่สิบในตอนนี้ ซึ่งหมายถึงความรักก็ไม่เป็นไรนะคะ ชีวิตของเราเนี่ย ไม่ใช่ว่าขาดความรักแล้ว จะอยู่ไม่ได้นะคะ คนที่อยู่ไม่ได้คือคนที่ไม่รักตัวเอง ไม่ใช่คนที่ไม่มีใครรักนะคะ เดี๋ยวคุณจะได้รู้ความจริงในข้อนี้ด้วยตัวคุณเองนะคะ ในช่วงวาเลนไทน์นี้นะ ความฝันนั้นจบไปแต่ยังเหลือตัวฉันนะคะ อดทนแล้วบอกใจจะไม่ยอมหมดหวังนะ นี่คือความรู้สึกของชาวเดอะซันที่จะได้รับนะคะ ในช่วงกุมภาพันธ์นี้นะ ความยุติธรรมไม่ได้มาจากใครค่ะ มาจากใจของคุณเองที่คุณกำลังจะให้ตัวเองนะ แสงดาวกำลังจะกลับเข้ามาแล้วนะคะ โดยที่คุณเองเป็นคนจุดประกายแสงดาวนั้นขึ้นในใจคุณด้วยตัวคุณเองเลยนะ เอาใจช่วยทีม The Sun นะคะ ขอให้คุณได้ พบกับความสุขสดใสนะคะ ในช่วงวันวาเลนไทน์นี้เช่นกันนะ ต่อไปนะคะ The Moon นะ มาดูกันว่าชาวที่เลือกกอง The Moon เนี่ยนะคะ คุณได้ไพ่อะไรกันบ้าง Eight of Swords ค่ะ King of Pentacles หกดาบค่ะ Strength ค่ะ และ Page of Swords ค่ะ โอเค สำหรับ The Moon นะคะ วาเลนไทน์ที่จะถึงนี้นะคะ เป็นวาเลนไทน์ที่อาจจะไม่ได้หวานนะ ไม่ได้หวานแหววนะคะ แต่เป็นวาเลนไทน์แห่งการตัดสินใจ นะคะ อ่า ชาว The Moon บางท่านเนี่ยนะคะ จิตใจของคุณเนี่ย ถ้าเป็นผู้ชายก็นิ่งได้แล้ว เหมือนคิงถือเหรียญนะคะ คุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณเนี่ย อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องรัก ทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือว่าถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเป็นเหมือนกับ strength นะคะ คือเป็นคนที่ถึงข้างนอกจะดูนุ่มนิ่มอ่อนหวานนะคะ อ่อนนอกแต่แข็งในนะคะ เธอสามารถสยบสิงโตได้ด้วยมือเปล่าของเธอนะคะ เหมือนกับพวกคุณนะคะ ที่มีอำนาจเหนือความรักนะคะ ไม่ได้ไม่ได้ให้ความรักเนี่ยครอบงำชีวิตของคุณทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ พวกคุณสองคนคือคนที่รู้จักรักตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นวาเลนไทน์นี้เป็นวาเลนไทน์แห่งการตัดสินใจของพวกคุณนะคะ ชาว The Moon บางท่านเนี่ยตัดสินใจแล้วนะคะว่าถ้าความรักที่มีอยู่นะคะ มันไม่ดีนะ วาเลนไทน์นี้จะเป็น deadline ของคนคนนั้นนะคะ คุณรู้สึกว่าพอนะคะ คุณพร้อมแล้วที่จะ move on นะ ในช่วงวาเลนไทน์นี้นะคะ หรือว่าถ้าชาว The Moon บางท่านที่ยังเป็นโสดนะคะ แล้วมีคนคนเข้ามาพูดคุยนะคะ หรือว่าถ้าจะมีความรักเข้ามาในช่วงวาเลนไทน์นี้ คุณก็ไม่ได้กลัวนะ เนี่ย คุณก็คือพร้อมนะคะ ตั้งรับนะคะ เข้ามาเถอะความรักนะคะ ฉันไม่ได้ปิดตัวเองนะคะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าฉันลองคบลองคุย หรือว่าเปิดโอกาสให้เธอแล้ว เธอยังไม่ใช่ก็นะคะ move on เช่นกันนะคะ ก็ไปต่อเช่นกัน ก็พร้อมที่จะเทนะคะ เพราะฉะนั้นความรู้สึกที่แอนได้จากกอง The Moon เนี่ย เป็นความรู้สึกที่ค่อนข้างจะ เอ่อ เรียกว่าเด็ดขาดนะคะ เด็ดขาด เป็น เป็นความรู้สึกที่แอนรู้สึกว่ามันมีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้พวกคุณมาถึงจุดที่ ที่จะต้องเลือกนะคะ ที่จะต้องเลือก แต่ว่าถามว่ามันจะเป็นวาเลนไทน์ที่แบบ เอ่อ ซีเรียสขนาดนั้นไหม ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ เพราะว่าคุณสองคนไม่ได้อยู่ในจุดที่ฟูมฟายหรือ หรือคร่ำครวญนะ คุณ คุณชาว The Moon ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงนะคะ พวกคุณอยู่ในจุดที่สงบแล้วนะคะ อาจจะผ่านอะไรบางอย่างมาแล้วอยู่ในจุดที่ความรู้สึกของคุณเนี่ยคุณคุมได้นะคะ คุณรู้แล้วว่าคุณค่าของคุณอยู่ตรงไหน และอะไรที่ deserve กับคุณ อะไรที่มันไม่ deserve นะคะ นั่นคือสิ่งที่คุณจะตัดสินใจในช่วงวันวาเลนไทน์นี้นะคะ ยังไงก็ขอให้ชาว The Moon ทุกคนนะคะ ตัดสินใจอย่างรอบคอบ แล้วก็การตัดสินใจของคุณขอให้นำมาสู่ความสุขในชีวิตของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจจบปัญหาเก่า หรือการตัดสินใจให้โอกาสคนใหม่ที่เขาก้าวเข้ามา ขอให้วาเลนไทน์นี้เป็นวาเลนไทน์ที่สดใสของชาว The Moon ทุกท่านนะคะ ต่อไปนะ กองสุดท้ายแล้วนะคะ The Star ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าชาวกอง The Star ได้ไพ่อะไรกันบ้างนะ เก้าเหรียญค่ะ The Emperor ค่ะ The Hangman ค่ะ แปดเหรียญค่ะ และสี่ไม้ค่ะ เอ่อ อยากจะบอกว่าถ้าความรู้สึกที่ได้จากกอง อ่า The Moon เป็นความรู้สึกที่เด็ดขาดนะคะ ความรู้สึกที่ได้จากกอง The Star ก็คือความรู้สึกแบบ วาเลนไทน์ไม่มีความหมายกับพวกคุณเลยนะคะ ชาว The Star คือ พวกคุณคือผู้หญิงและผู้ชายที่ ชีวิตเนี่ย ไม่มีความรักก็ไม่เป็นไร ฉันอยู่ได้อยู่แล้วตอนนี้ด้วยตัวของฉันเองนะคะ เป็นคนที่พรั่งพร้อมไปด้วย บางคนอาจจะมีงานที่ดี บางคนอาจจะมีเงินที่ดี บางคนครอบครัวดี เพื่อนฝูงดีนะคะ คุณมีความสุขอยู่แล้วตอนนี้นะ วาเลนไทน์เนี่ย ถ้าถามว่าความรู้สึกที่แอนได้รับจากไพ่กองนี้นะคะ วาเลนไทน์ของพวกคุณเนี่ย หมายถึง ถ้าเป็นวันที่ชาว The Moon เอ้ยชาวขออภัยค่ะ ถ้าเป็นวันที่ชาว The Star ต้องทำงานนะคะ วาเลนไทน์ของคุณก็คือ วาเลนไทน์แล้วไงอะ วาเลนไทน์ก็คือวันที่ฉันต้องไปทำงานนั่นแหละ นะคะ เป็นวันทำงาน เป็นวันทำงานตามปกตินะคะ หรือถ้าชาว The Star ท่านใดที่ได้หยุดงานในวันวาเลนไทน์นะคะ คุณเลือกที่จะไปออกเดทไหมไม่ค่ะ คุณเลือกที่จะนอนอยู่บ้าน พักผ่อนนะคะ ฉันเป็นเวลาวันวาเลนไทน์คือวันที่ฉันจะชาร์จแบต นะคะ ให้กับตัวฉันเองนะ อย่ามายุ่งกับฉัน เพราะว่าฉันทำงานเหนื่อยมาก ฉันไม่ค่อยได้หยุดเลยนะคะ ฉันจะนอนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ความรู้สึก ที่แอนได้จากกองนี้เนี่ย เป็นความรู้สึกที่มั่นคงมากนะคะ มั่นคงแบบไม่ได้เสแสร้งแกล้งทำ ไม่ได้แกล้งทำเป็นว่าไม่แคร์ แต่ที่จริงแล้วแคร์ คือท่าทีของคุณคือไม่แคร์ และคุณไม่แคร์จริงๆนะคะ ว่าในวันวาเลนไทน์เนี่ย ใครจะอะไรยังไงนะคะ วาเลนไทน์แล้วไงใครแคร์นะคะ สำหรับชาว The Star นะ แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามนะคะ ก็ขอให้ชาว The Star มีความสุขในวันวาเลนไทน์นี้นะคะ กับการที่คุณได้ออกไปทำงานหรือก็พักผ่อนอยู่ที่บ้านนะคะ ความรักเนี่ยนะคะ เขาไม่เลือกเวลาและสถานที่นะ ไม่ว่าคุณจะหลีกหนียังไงเนี่ย ถ้าเขาจะมานะคะ ต้านทานลำบากนะคะ ก็ขอให้ชาว The Star มีความสุขนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ต้องไปทำงานในวันวาเลนไทน์หรือคนที่หยุดก็ตามนะคะ ขอให้วาเลนไทน์เป็นวาเลนไทน์ที่ดีสำหรับชาว The Star ทุกท่านเช่นกันนะคะ โอเคสำหรับ คลิปนี้นะคะ ก็จบแค่นี้นะคะ เอาไว้เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ย ถ้ามีโอกาสแอนจะมาทำ Pick a Card ให้อีกนะ หรือว่าถ้าใครมีหัวข้อไหนที่อยากให้แอนทำ Pick a Card ออกมาเนี่ย คอมเมนต์ไว้ได้ที่ด้านล่างนะคะ แล้วเดี๋ยวถ้าแอนพอมีเวลาว่างเนี่ย แอนจะพยายามทำให้นะ แต่ด้วยงานประจำที่ก็ค่อนข้างจะยุ่งนะคะ แต่ก็จะพยายาม ถ้าทำได้จะทำให้ทุกคนนะ ยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ